สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะครับ ก็ระบบปาร์ตี้มาแล้วนะฮะเก้าโมงเช้ามาเลยนะครับ ก็มาพร้อมกับ quest เลยนะครับ มี quest มาให้ทำด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวผมให้ดู quest ก่อน ปั๊บ นะฮะ quest จะอยู่ในช่อง special นะครับ กดไปที่ special นะครับ อ่ะ quest ก็จะเป็น welcome party นะครับ มีทั้งหมดสี่ step ตอนนี้เราอยู่ใน step ที่หนึ่งนะครับ ก็มี complete สิบ party challenge นะครับ ก็คือทำ challenge ของ party เนี่ยให้ครบ สิบ อันนะครับ แล้วก็จับโปเกมอน normal นะกับ party นะฮะโปเกมอนธาตุ normal นะฮะ กับปาร์ตี้เนี่ยสิบตัวอ่ะเดี๋ยวลองไปดูกันครับว่าเป็นยังไงนะครับ ระบบปาร์ตี้นะครับจะต้องมีคนสร้าง host ก่อนนะครับ ผมจะให้ ไอ ดี นี้นะฮะเลเวลสี่สิบเก้าเนี่ยนะฮะเป็นคนสร้าง host ก็ กดไปที่รูปหน้าเราเนี่ยแหละนี่ นะฮะ เสร็จแล้วก็กดเห็นไหมฮะด้านขวาบนนะฮะจะมีปุ่มคำว่าปาร์ตี้อยู่นะครับ กดไปเลยนะครับ แล้วมันจะเข้ามาหน้านี้นะฮะ จะมีอ่าถ้าถ้ายังไม่เคยกดเนี่ยนะครับ มันจะขึ้น อ่าเขาเรียกอะไร สอนว่ามันใช้งานยังไงทำยังไงนะครับอ่ะนี่ผมปิดไปก่อนนะครับคนที่เป็น host นะครับ ก็กดตรงปุ่ม create หรือว่าสร้างนะครับอ่านี่ผมกดแล้วนะ create นะครับ มันก็จะบอกว่าจะ create ใช่ไหมก็กดโอเคนะครับ แล้วมันจะสร้าง คิว อาร์ code มาแบบนี้นะฮะ ส่วนอีกเครื่องหนึ่งก็กด join นะฮะ join party นะครับ แล้วก็ไปสแกน คิว อาร์ code ของเพื่อนเลยนี่นะฮะปึ๊บนี่เรียบร้อย เห็นไหมฮะ มันก็จะขึ้นมาพร้อมกัน แล้วก็คนที่เป็น host party เนี่ยนะครับ ก็จะรอว่าเอ้ยมาครบกันหรือยังสูงสุดได้แค่สี่คนนะครับ ก็คือมีเราแล้วก็เพื่อนอีกสามนะฮะ อันนี้ผมแค่นี้ละกันนะครับสองคนแล้วก็กดสตาร์ทเลย นะฮะ แล้วก็จะมี challenge มาให้เลือกนะครับ ว่าเราจะเลือก challenge อะไร นะฮะ เดินสามกิโลไม่เอาแน่นอนนะฮะ จับ สิบสี่ โปเกมอนโอ้ยากมากนะครับ ก็เอาเป็นจับนะใช้เบอร์รี่ในการช่วยจับโปเกมอนก็เลือกเลยนี่นะฮะเลือก คือคนเป็น host เท่านั้นถึงจะเลือกได้นะฮะคนอื่นเลือกไม่ได้ นะฮะอ่ะ จับอ่าจับโปเกมอนโดยใช้เบอร์รี่ ยี่สิบ อันนะครับ ก็กดสตาร์ทได้เลยปั๊บ นี่ โอเคโอเคนะฮะ แล้วก็จะมี share location with party นะครับ ก็คือ จะให้แบบ เห็นเพื่อนในปาร์ตี้ไหมเราก็กด turn on นะครับ นี่มาแล้ว turn on นี่มาแล้วนะ แล้วก็เห็นเพื่อนเดินด้วยกันนะครับ ทีนี้เรากับเพื่อนก็ช่วยกันนะครับ นี่ปึ๊บ ให้เบอร์รี่นะฮะ อันนี้เครื่องนี้ ต้องไปปิด เอ อาร์ ก่อนนี่ ให้เบอร์รี่นะฮะ คือไอ้ quest ให้เบอร์รี่เนี่ยเราสามารถให้เบอร์รี่แล้วก็ออกได้เลยนะครับ เนี่ยอย่างถ้าตัวไหนให้แล้วมันจะขึ้นมานี่ผมให้เบอร์รี่ก่อนนี่ฮะ คือจริงๆอีเพื่อนที่เดินอยู่ด้วยกันไม่นอกนอกจากจะเกะกะแล้วเนี่ยนะฮะมันไม่ได้อะไรเลยนะ คือไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่ นะฮะก็เดินในชีวิตจริงอยู่แล้วนะครับ จะมาเดินในเกมให้เห็นให้มันรกลูกหูลูกตาอีกทำไม นะฮะอ่านี้ใส่ไปแล้ว นี่ นะฮะอ่ะเราก็เนี่ยครับเอาเบอร์รี่ยัดใส่ให้ครบยี่สิบลูกนะกับเพื่อน นะครับ แล้วก็พอดีมันไม่มีบอสนะ เนี่ยไม่มีไม่มีบอสนะครับ อันนี้ก็ยิมตัวเองอีกโอ้นะฮะ เนี่ยก็ทำ quest ไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ให้แล้ว นะฮะอันนี้ล่ะ นะครับอ่ะมันก็จะประมาณนี้แล้วก็เอาไปตีบอสตียิมนะครับ เอาไปตีบอสนะตียิมไม่รู้ตีบอสเนี่ยก็จะเพิ่มพลังด้วยนะครับ มีบอสไม่มีบอสไม่นี่มีกลุ่มด้วยนะนี่อะไรอ่ะ อ๋อนี่ไงมี quest บอกว่าเฮ้ยเราต้องทำด้วยกันนะยี่สิบลูกนะครับ ประมาณนั้นประมาณนั้น นี่ฮะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดมีตัวไหนยังไม่ได้ใส่อีกไหม อ่าตัวนี้ยังไม่ได้ใส่เบอร์รี่ก็ใส่ทิ้งไว้ได้เลยนะฮะ แล้วก็ออกก็ผ่าน quest แหละนะครับ เป็นสองเครื่องเลย นะครับ ไปนะฮะ นี่ครับก็จะ party challenge เรียบร้อยแล้วนะครับ อ๋อมันช่วยกันจับครับทุกคน นี่ฮะคือช่วยกันจับก็หมายถึงผมจับไปสิบสามคนนี้จับอีกเจ็ด เพราะฉะนั้นในในแผนที่เดียวกันสมมุติจับยี่สิบตัวเนี่ยนะครับ ถ้าสี่คนเนี่ยคนละห้าตัวก็ผ่านแล้วนะครับอ่ะ claim reward เลย นี่โอ้ได้ Stardust ห้าร้อยนะฮะแล้วก็มันจะมี party challenge มาอีกครับ อ่า win สอง raid โอ้ยไม่น่าเลย win สอง raid นี่ได้อ่า อันนี้นะฮะอะไรนะ Mega Energy นะครับแล้วก็จับโปเกมอน boost นะฮะได้สองร้อยอ่ะผมก็เอาจับโปเกมอน boost ละกันนะฮะ หรือว่าเดินสามกิโลกับเพื่อนก็ได้นะฮะโปเกมอน boost อากาศนะครับ อ่าผมเอาเป็นตีบอสกับเพื่อนแล้วกันนะฮะนี่ ผ่านจะได้ผ่านง่ายๆมาดูว่ามีบอสให้ตีไหม เดี๋ยวมีไข่หนึ่งดาวเดี๋ยวผมจะออกไปข้างนอกแล้วก็ไปตีกับเพื่อนแล้วกัน นะครับอ่ะประมาณนี้เดี๋ยวเจอกันตอนตีบอสนะครับผม อ่ะมาดูกันตีบอสแล้วกันนะครับบอสเหลือหนึ่งนาทีตีทันไหมวะเนี่ย นะฮะ นี่มาเอาเอาลองดูครับลองดู นี่ หาคนช่วยไหมหาคนช่วยไหม เชิญหน่อยเชิญหน่อย ใครออนไลน์อยู่ไม่รู้เชิญหมด นี่ มีใครออนไลน์อีกไหมเชิญ นี่ ไม่รู้ใคร เชิญหมด <laughs> นะครับก็ ตีบอสกับ ปาร์ตี้นะครับอันนี้คือตีบอสใหญ่แล้วกันเมื่อกี้ผมไปลองมาเดินก็ได้อยู่นะคือเดินไปอยู่ไกลๆกันก็ได้อยู่นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวรอเพื่อนมาตีไม่รู้จะมีใครมาช่วยไหม นะฮะบอสก็จะหมดเวลาอยู่แล้ว นะครับ มอนเต็มไม่ได้เลยเนี่ยอดเลย นะฮะมาสักคนก็ยังดี เดี๋ยวรอแป๊บนะฮะ นะฮะก็ปาร์ตี้ก็จะช่วยเล่นกันใน อ่าต้องเล่นกับเพื่อนนะมันถึงจะสนุกถ้าแบบเล่นคนเดียวมันก็งั้นๆแหละครับ นะมันก็ไม่ได้อะไร นะครับ ก็เล่นกับเพื่อนมันก็สนุกดีนะครับ แต่ถ้าเล่นคนเดียวมันอาจจะลำบากหน่อยนะครับการเก็บของหรือเก็บ หมุนยิมจับโปเกมอนอะไรเงี้ยคือ มันคือช่วยกันนะครับใครจับเยอะจับน้อยมันจะมีบอกอยู่นะครับ นี่ฮะไปเลยแล้วกันไม่รอใครแล้ว นะฮะ ก็ตีบอสมันจะมีเอ่อพิเศษนะมีเขาเรียกอะไรพิเศษนะ นี่ฮะมีพลังพิเศษให้นะฮะ นี่ฮะก็ด้านซ้ายมือล่างนะครับก็คือ ตีปุ๊บก็จะมีพลังพิเศษนะครับแล้วก็จะทำให้เราตีแรงขึ้นนะฮะมาดูว่าตัวนี้สอง ไอ ดี กับ ไอ ดี อ่อนๆเนี่ยมันจะผ่านไหม นะฮะ นี่ฮะ ตอนนี้ครึ่งทางแล้วครับสำหรับพลังแห่งปาร์ตี้นะครับพลังแห่งของเพื่อน นะฮะก็มาดูว่ากดแล้วมันจะเป็นยังไง นะครับก็คือถ้าออกมาเล่นด้วยกันอะไรเงี้ยก็ก็ช่วยกันทำ quest ได้อยู่นะฮะเพื่อเก็บของอะไรต่างๆนะครับนอกจาก quest ปกติก็ทำ quest ของปาร์ตี้ก็ได้ของเยอะอยู่ปาร์ตี้ใกล้เต็มแล้วครับผม นี่เต็มแล้วครับผมเต็มแล้วกดกดนี่ โอ้ยนะท่าแรงขึ้นท่าแรงขึ้นนี่ฮะเป็นแสงเป็นเงาเชียวแล้วก็เก็บใหม่นะ เออเก็บใหม่เก็บใหม่แล้วก็ปล่อยพลังรู้สึกท่าที่ปล่อยไปก็จะแรงขึ้น นะครับนี่โอ้โห นี่ฮะแรงขึ้น จะตีลงไหมครับซัดหลอดสองสองคน นะฮะอ่ะตีปะ ตีปะนะฮะนี่พระเกตพลังเพื่อนเต็มแล้ว นะฮะเต็มแล้วปล่อย นี่ฮะ ปล่อยไปปล่อยไป นะฮะโอ้โหนี่ลงแน่นอนเลยนะปล่อยไปนี่วูบวาบเลยนะ เออเนี่ย นะฮะเต็มแล้วเต็มแล้วเต็มแล้วปล่อยเต็มแล้วปล่อยนะฮะ นะฮะจะเต็มอีกแล้วจะเต็มอีกแล้ว นี่ฮะปล่อยไว้โอ้โหตีสองคนก็สบายเลยทีนี้ นะฮะ โอ้เวลาเหลือเยอะแยะนี่ปล่อยครับปล่อยนี่มันตีแรงขึ้นแล้วมีแสงวูบวาบ แสงวูบวาบสวยดีครับ นี่ฮะโอ้โหตีไป ฆ่ามังกรก็ได้ ตีไป นี่ฮะโอ้ยลงแน่นอนครับ นะขอเก็บเกรดเพื่อนหน่อยพลังแห่งผองเพื่อน นะฮะ พลังแห่งผองเพื่อนเต็มแล้วปล่อยนี่ฮะมันจะปล่อยได้แรงขึ้นนี่ปล่อยพร้อมกันนะฮะ เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย นี่ฮะอู้นี่ถ้าเล่นหลายคนนะสี่คนก็จะลงง่ายกว่านี้นะมีพลังแห่งผองเพื่อนมาช่วยกันตีบอสนะครับ นี่โอ้โห เรียบร้อยนะ นี่ปึ๊บปึ๊บ ใช้นี่ไหมไม่ใช่นี่ด้วยนะฮะโอ้โหหนึ่งหกศูนย์สี่ ปั๊บ นี่จับบอสก็ประมาณนี้ครับอ่าแล้วก็ตีบอสด้วยกันนะฮะ เมื่อกี้ โอ้โอ้โอ้ นี่ฮะ นี่เลย ไม่ให้โอ้นะฮะเนี่ยถ้าคือไม่เอาจังหวะเนี่ยมันจะเสียบอลง่ายๆนะฮะต้องรอจังหวะเขาโจมตีแล้วค่อยโยนไป นะฮะ อืม นี่เบอร์รี่ไม่ให้ด้วย นะฮะต้องรอจังหวะเขาโจมตีนะแล้วค่อยปล่อยบอลไปนี่ อุ้ย นี่ฮะ เมื่อกี้ผมมีเก็บเกรดนะ เกรดโทร นี่ โอ้ เด้งดีจัง กี่ลูกครับ <laughs> ตั้งใจหน่อยละกัน นี่ เรียบร้อยครับ ก็ มันประมาณนี้นะครับ กิจกรรมอ่าไม่ใช่กิจกรรมสิ ปาร์ตี้ แล้วก็เดี๋ยวเขาคงจะมีของรางวัลพิเศษอะไรต่างๆ นานาออกมาเยอะแยะ แล้วก็ ตรงหน้านี้นะครับ มันก็จะบอกว่า เนี่ยฮะ เรามี quest อะไรอยู่ มีโยน สี่สิบ Great Throw นะครับ แล้วก็ใครโยนไปแล้วเท่าไหร่ อย่างผมโยนไป หก โปโกไทยยังไม่ได้เลย นะครับ โปเกมอนที่จับ สอง ตัวก็จับกันคนละ หนึ่ง ตัวนะครับ Field Research ที่ช่วยกันเป็นยังไงนะครับ เนี่ยมันก็จะมี Activity เดินนะครับ แล้วก็มีปุ่ม Leave Party นะครับ ก็คือออกจากปาร์ตี้นั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็เล่นกันสนุกสนุกเนาะ แล้วเดี๋ยวพอมันมีระบบแคมป์ไฟนะฮะ เนี่ย ระบบแคมป์ไฟมาเนี่ยนะฮะ ไอไอปุ่มเนี่ยที่เป็นลูกศรสีเขียวเขียวเนี่ยนะ มีแคมป์ไฟมาก็จะน่าจะสนุกมากขึ้นนะครับ แต่ตอนนี้บ้านเรายังใช้ไม่ได้ นะฮะ เนี่ยนะฮะ อันนี้คือทั้งหมดของระบบปาร์ตี้ครับ โอเค ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ สวัสดีครับ